สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมพบกับดุ๊กนะครับกับช่อง Know Name ครับ วันนี้ดุ๊กพา รีวิวเวอร์ท่านใหม่มาแนะนำพี่ๆน้องๆ สมาชิก Know Name ทุกท่านนะครับ น้องชาลิครับผม
สวัสดีค่ะ ชาลีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง Know Name ค่ะ
เราจะมาดูกันนะครับว่าน้องชาลิจะรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงไปรับชมกันเลยครับ
วันนี้นะคะแตงโมจะมารีวิว Mercedes-Benz คันนี้ค่ะ เอ็ม แอล สามห้าศูนย์ นะคะ เดี๋ยวพามาดูรอบๆกันค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เชิญค่ะค่ะ นี่ค่ะ ภายในหรูหรามากนะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าแบบคู่หน้านะคะ ค่ะ เรามาอยู่ข้างในกันแล้วนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ที่สำคัญคันนี้มี Memory Seat ด้วย เวลาที่ปรับเปลี่ยนคนขับนะคะ ก็สามารถเมมไว้ได้ด้วย อันนี้เป็นกุญแจค่ะ รูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบสี่ก้าน Multi Function ค่ะ สามารถอ่าเลือกฟังก์ชันเมนูมัลติมีเดียตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีเครื่องเล่นต่างๆ แล้วก็ตัวแอร์ปรับซ้ายขวานะคะ มีเบาะอุ่นอ่าเบาะอุ่นร้อนนะคะ แล้วก็ภายในตรงนี้ใส่ของ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ของเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ได้นะคะ สะดวก แล้วก็หน้าจอนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นหน้าจอนะคะมัลติมีเดียนะคะ สามารถเลือกปรับโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ หรือว่า volume control เสียงปกติ แล้วก็มีโหมดต่างๆนะคะ ให้เลือกใช้ตัวนี้มี Cruise Control นะคะ เวลาขับขี่เราสามารถปรับอัตราการขับขี่ได้เวลาเดินทางไกล แล้วก็มี Paddle Shift ค่ะตัวนี้นะคะ สามารถใช้ Paddle Shift ตัวนี้ได้นะคะ Panoramic Sunroof ค่ะ Panoramic Sunroof วันนี้จะเป็นแบบ Panoramic Sunroof หน้าหลังนะคะ จะให้ความโล่งโปร่งสบายนะคะ เวลาที่ขณะเดินทางขับขี่ไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยทำให้การขับขี่เนี่ยเพิ่มสุนทรียภาพมากขึ้นนะคะ เวลากลางคืนอย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถเปิดให้โล่งโปร่งได้ตัว คันนี้นะคะ แอร์ ดูดีมีระดับมากค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบออโต้นะคะ เป็นแบบระบบแบบ one touch นะคะ กดทีเดียวก็ออโต้เปิดปิดได้ ได้เลย ภายในเป็นเบาะหนังแท้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือนั่งสบายนุ่มแล้วก็ให้ความเงียบด้วยนะคะ ชาลีอยู่ที่แถวที่สองนะคะของ Benz เอ็ม แอล สามห้าศูนย์ นะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากนะคะ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้แบ่งฝั่งซ้ายขวานะคะ ตัวนี้ก็มีที่ อ่าที่วางแก้วด้วย แล้วก็วางของได้ด้วยนะคะ ภายในอันนี้นั่งสบายมาก เพราะว่าเป็นเบาะหนังแท้หมดเลยนะคะ ให้ความสุขนี้แล้วก็ นั่งสบายเหมาะกับการเดินทางที่จะเดินทางในขับขี่ในเมืองหรือว่าจะเดินทางไกลก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันค่ะว่าด้านหลังกว้างขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะด้านท้ายนะคะให้ความ กว้างมากๆค่ะอันนี้จุสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะยิ่งเวลาออกเดินทางไกลนะคะ ตัวนี้จะทำให้จุสัมภาระได้เยอะขึ้นนะคะ ด้านท้ายตรงนี้นะคะส่วนเบาะแถวสองปรับได้หกสิบสี่สิบนะคะ ตัวนี้จะสามารถทำให้วางของใส่ของที่ยาวๆขึ้นได้อีกเยอะเลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆค่ะเวลาที่ ลูกค้านะคะ จะ ใช้รถแบบเป็นครอบครัวหรือว่าจะเดินทางไปไหนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เบนซ์คันนี้เรียกว่าเป็น M Class ที่ทั้งสุดหรูและเดินทางไกลเหมาะสมกับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็น เอส ยู วี Big Size คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรติดต่อเข้ามาที่เต็นท์ของคุณเนมได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ชาลีลาไปก่อนนะคะ ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ